สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับผมเบิร์ดเองนะครับและเพื่อนๆกำลังในเกม Plague Evolved อี พี ที่ สิบหก กันแล้วนะครับ เย้ ในวันนี้นะครับหลังจากที่เราเล่นเจ้าฟังกัสตุ้งกระจายกับป้อมฟองซองฟังกัสเลยนะครับวันนี้เราจะมาเล่นกับกับเจ้าพรีออนตัวน้อยๆโปรตีนที่เกาะบนสมองของมนุษย์นะครับส่วนแน่นอนนะ Assemble Force เนี่ยก็ยังวันนี้เราคิดว่าเรายังไม่เล่นเหมือนเดิมนะจ๊ะเราอยากลองดูว่าฐานท้าทายนี้จะเป็นยังไงเลือกระดับ normal เหมือนเดิมนะครับส่วนชื่อเราเลือกนี่เลยครับแอนตี้ตู้ตีป้อมสองสองนะครับวันนี้เราอยากจะ combo ชื่อสองชื่อนะครับนี่คือเจ้าตู้กับเจ้าป้อมนะครับวันนี้ โอ้เราเลือกที่ลงดีกว่ารัสเซียพี่โหดนะครับโอเค ส่วนอาการของเราเนี่ยจะเน้นเรื่องของสมองเป็นหลักนะจ๊ะซึ่งเจ้าพรีออนเนี่ยอัตราการ fatality นี่ระดับสูงสุดไปเลยนะครับคือพูดง่ายๆคือติดและตุยนั่นเองจ้ะโอเคครับเราเลือกถามสามฐานเสือเหมือนเดิมนะจ๊ะเพื่อจะให้เราโลดแล่นในในเวทีโลกได้นะจ๊ะโอเคเราเลือกที่จะ move ไปสำรวจที่ฝั่งยุโรปกันหน่อยนะจ๊ะ อ่า ตอนนี้ไม่รู้ว่าเจ้าป้อม กับเจ้าตู้จะเป็นยังไงนะครับวันนี้เล่นสองชื่อไปเลยนะครับแต่ที่ได้คือสองชื่อนี่มันสร้างความไร้กาจมากๆเลยนะตอนนี้เราสำรวจไปทั่วโลกและตอนนี้ยังไม่มีวี่แววว่าเอ๊ะเจอแล้วนี่นั่นไง <laughs> คิดเลยจะรอดโอเคครับเมื่อเราเจอแล้วทำยังไงดีอ่าล็อกดาวน์ไปเลยจ้าเพราะแน่นอนว่าการติดเจ้านี่เนี่ยมันอันตรายมากๆเลยนะครับเพราะอัตราการตุยสูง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 จริงๆเลยจ้ะเฮ้ยอย่าปิดล็อกดาวน์ทำไม ล็อกดาวน์สิจ้าแม่อัตราแพร่กระจายมันสูงแถมอัตราการตุยก็เยอะอีกแหม เราจะ control ไม่ให้ออกไปเพ่นพ่าน ในทวีปอื่นนะจ๊ะโอเคอัพเยียวยาไปสามเลยนะจ๊ะจะได้แบบว่าอยู่ได้นั่นเองจ้ะไงไม่ต้องมาโวยวายโวยวายอย่างนี้หรอกนะจ๊ะ โอเคครับ โอเคครับเอาเลือก Rapid Analysis เราจะได้วิเคราะห์กันเร็วๆนะจ๊ะ โอเคครับเราคิดว่าต้อง close land border นะครับปิดชายแดนไปเลย โอ้ยจะปิดไอ้ดักดาวเอ้ยโอเคครับตอนนี้ analyze เสร็จแล้วนะจ๊ะ โอเคเราคิดว่าปิดทั้งสนามบินกับท่าเรือไปเลยปิดให้หมดทุกเส้นทางไปเลยนะจ๊ะ โอเคครับตอนนี้อัตราการตุยเริ่มมาแล้วนะครับแน่นอนนะครับใครติด เจ้าพรีออนนี่อันจะอันตรายมาสุดๆเลยนะจ๊ะโอเคเราเลือก modifier ก็คือการกรองนะจ๊ะสนามบินกับท่าเรือนะจ๊ะ อ่า โอ้ตอนนี้เรามีการ mutant หรือมีการกลายพันธุ์นะจ๊ะตอนนี้ต้องรีบผลิตวัคซีนได้แล้วนะจ๊ะ จ้ารู้แล้วจ้าโอเคครับตอนนี้ดูสถานการณ์แล้วเนี่ยก็อยู่ในสถานการณ์ที่ดีนะจ๊ะคือเราสามารถ control ในพื้นที่ได้จ้ะเริ่มการวิจัยกันเลยนะจ๊ะอ่า โอเคครับเราต้องใช้เวลาอีกนิดนึงนะจ๊ะ โอเครู้สึกสถานการณ์แถวๆนี้ดีขึ้นนะจ๊ะเพราะการระบาดก็ไม่เยอะนะจ๊ะ อ่า โอเคครับเราก็นี่เลย Exceed แล้วก็ตัว เอส คิว ก็คือเป็นการเสริมความมั่นใจนะจ๊ะว่าได้รับการรักษาอย่างแน่นอนไม่ต้องกลัวนะเจ้าป้อมกับเจ้าตู้หรอกนะครับอ่าซึ่งในนั้นว่าวันนี้เขาเล่น อาร์ โอ วี กันนะครับวันนี้เขาตาตีป้อมกันนะจ๊ะแต่ว่ามันเดือดร้อนไปทั่วโลกนะจ๊ะงานนี้โอเคเลือก land border ไปแล้วจ๊ะจะได้อ่าดูเรื่องชายแถวชายแดนนะจ๊ะ tracking ด้วยครับ connect tracking นะครับเป็นการติดตามผู้ติดเชื้อนะจ๊ะโอเค ตอนนี้สถานการณ์ของเราดีมากๆเลยนะครับไม่มีการติดเชื้อในทวีปอื่นเลยนะถือว่าเป็นการคนอ่าอุ้ยไม่มีผู้ติดเชื้อในโมร็อกโกแล้วใช่ตอนนี้ดีมากๆเลยนะจ๊ะและเราน่าจะน่าจะน่าจะแบบว่าอีกไม่นานแล้วเราจะสามารถจัดการเจ้าปอมเจ้าตู้ได้โอเคครับตอนนี้เราเร่งการ research ไปเลยนะครับเมื่อกี้โอ้ตอนนี้สถานการณ์เราดีมากๆเลยนะครับเราสามารถ control ในโซนที่เราต้องการได้นะจ๊ะอ่าโอเคครับเราต้องรอต่อไปรอให้การ research ก็เราครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะอัพเยียวยาไปอีกหนึ่งนะจ๊ะจะได้อยู่ดีกินดีมีสุขนะจ๊ะไม่ต้องมาโวยวายนะจ๊ะอ๋อตอนนี้เริ่มกำกระบวนการ production เลยนะจ๊ะอ่าโอเคครับ authority ของเราก็อยู่ในขั้นดีเยี่ยมมากๆเลยนะจ๊ะอืมไม่มีความวิกฤตอะไรเลยนะจ๊ะอ่าตอนนี้ปล่อยให้มีการ production ไปนะจ๊ะแล้วเราก็คงจะไม่ต้องอัพอะไรนะครับเพราะสถานการณ์เราดีมากๆเลยนะครับโอเคแต่เอาเร่งความเร็วสักหน่อยนะจ๊ะโอเคครับเห็นไหมเมื่อเร่งความเร็วการ production ก็เร็วตามไปด้วยนะจ๊ะอุ้ยเสร็จแล้วเหรอเนี่ยเริ่มกระบวนการเงินแจกจ่ายไปทั่วโลกเลยอืมและแน่นอนว่าวันนี้เจ้าปอบกับเจ้าตู้มาตีกันก็ไม่สามารถที่จะสร้างความเดือดร้อนให้กับโลกใบนี้และในที่สุดเราต้องรอให้ครบอ่ารอให้ลดลงเหลือศูนย์ก่อนนะจ๊ะและแน่นอนว่าวันนี้ยังตีตู้ตีป้อมก็ถูกทำลายไปที่เรียบร้อยนะครับโอ้ไม่แล้วเจ้าป้อมตีตู้ตู้ตีป้อมวันนี้เละไปแล้วอ่าสารพัดนี้เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างกับเจ้าพรีออนตัวน้อยๆก็กินสมองที่อันตรายไปสุดๆเลยนะครับและสุดท้ายนี้ผมขอขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมมาด้วยนะครับและอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กล้องผมด้วยครับเพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคอนเทนต์ต่อไปนะครับเล่นเกมให้สนุกก็อย่าหัวร้อนกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย